สนใจนะคะเด้อรถแห่อาจารย์อีออริโอนะคะ สำนักงานอยู่บ้านนายี่นะคะแต่ว่าหรือว่าสิติดต่อมาทางสาวเฉิมก็ได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้แม่ยังมานอกบ่เห็นตะบังเว้นบุญ หอมดอกลำดวนขอบคุณหลายๆนะคะเด้อให้อีแม่อยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะ ให้ได้บ้าวรุ่นน้องแล้วก็จะใจอยากให้ได้สามบุญละ จ้า วัดสร้างกำแพง อธิษฐานรวมกับพี่ชายจะรักกันไป จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร อย่าลืมนะคะเด้ออาจารย์อีออดิโอนะคะเนาะฝากไว้น้ำนะพี่น้องงานแหงงานบวชงานอย่างนี้งานอย่างก็ได้ค่ะ